รถติดมากเลยเนาะไอ ซิวพี่ซื้อขนมมาฝากวาดรูปอะไรอยู่หรอ
หนูวาดรูปการ์ตูนแคทอยู่ค่ะ
อืม นี่ขนมซิว ไหนพี่ขอดูหน่อยสิ
สวยไหมคะพี่ดีม
ซิลทำไมซิลถึงวาดตัวการ์ตูนตัวนี้หรอ พี่ว่ามันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอคะพี่ดีม หนูว่ามันน่ารักอยู่นะ
ซิลลองวาดรูปพวกนางเงือกดูไหมเอลซ่าก็ได้เดี๋ยวพี่ไอนั่งวาดเป็นเพื่อนพี่ไอว่ามันน่ารักดีนะเอาปะ
ไม่เอาค่ะพี่ไอซ์หนูจะวาดการ์ตูนแคท
ไปดีมไปกินข้าวกันเถอะหิวแล้วอะ
ซิลไปกินข้าวได้แล้ววันนี้นั่งระบายสีทั้งวันแล้วนะ
แป๊บนึงนะคะพี่ดีม
ไหนซิลวาดรูปอะไรอ่ะพี่ขอดูหน่อยสิ นี่ซิลวาดรูปแมวดำตัวนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แมวดำมันคือการ์ตูนแคทนะคะพี่ดีม
พี่จะบอกให้นะซิลการ์ตูนแคทอะมันก็คือแมวดำแล้วแมวดำอะมันคือสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย พี่ไม่อยากให้ซิลวาดรูปตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
มันไม่ได้ชั่วร้ายนะคะพี่ดีม มันแค่เกิดมาเป็นตัวสีดำ ทำไมพี่ดีมต้องว่ามันด้วย
พี่ก็แค่อยากให้ซิลวาดรูปตัวอะไรที่มันน่ารักน่ารักแค่นั้นเองอ่ะ
แต่ซิวคิดว่าการ์ตูนแคทมันน่ารักดีนะคะพี่ดีม
ก็แล้วแต่ซิลแล้วกันนะถ้าวาดรูปเสร็จแล้วก็ลุกไปกินข้าวด้วยนะเพราะว่าซิลอะต้องอาบน้ำนอนพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ
เป็นไรอะดีมทำไมทำหน้าเครียดๆอะ
ก็ซิลอะสิวาดรูปแมวดำตัวนั้นอีกแล้วอะไอ
เขาว่าซิลคงไปดูการ์ตูนอะไรมานั่นแหละดีมเดี๋ยวก็เลิกวาดไปเองแหละอย่าคิดมากเลย
นี่ก็หลายวันแล้วนะไอซ์ที่ซิลนั่งวาดแต่รูปไอ้ตัวเนี้ย
เอาน่ะดีมกินข้าวเหอะเดี๋ยวเย็นหมด
แล้วไอซ์จะทำยังไงอะ
เดี๋ยวเราเอารูปพวกนั้นไปทิ้งให้หมดถ้าเวลาซิลกลับมานั่งวาดใหม่อ่ะคงเริ่มวาดตัวอะไรใหม่ๆแล้วแหละ
อืมเขาก็หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
กินข้าวแล้ว
ทำไมทุกคนต้องว่าเธอด้วย ถึงใครจะบอกว่าเธอน่าเกลียด แต่ฉันว่าเธอน่ารักที่สุดนะ พี่ดีมทำอะไรอยู่คะ
อ้าวซิลทำไมยังไม่นอนอีกอะ โหนี่ก็3 ทุ่มแล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
หนูกำลังจะขึ้นนอนแล้วค่ะพี่ดีม หนูขอกินขนมได้ไหมคะ
ไม่ได้อะซิลซิลอาบน้ำแปรงฟันแล้วกินขนมไม่ได้นะเดี๋ยวฟันผุ
นะคะพี่ดีมเดี๋ยวหนูกินเสร็จเดี๋ยวหนูไปแปรงฟันก็ได้ค่ะ
ไม่ได้อะซิลเดี๋ยวซิลติดเป็นนิสัยนะ ไปขึ้นไปนอนได้แล้ว
ค่ะพี่ดีม ไม่มีใครเข้าใจเราเลย ถ้าเธอมีชีวิตขึ้นมาจริงๆก็คงดีสินะ
ฮัลโหลค่ะ อ๋อค่ะพี่พอดีว่าเอกสารอยู่ในรถอะค่ะ รีบออกไปดูให้นะคะเดี๋ยวสักครู่นะ
พี่ดีมเอาขนมมาให้กินเหรอเนี่ย ไหนตอนแรกบอกว่าไม่ให้กินไง
ขนมหายไปไหนหมดเนี่ย เมื่อกี้ยังเต็มห่ออยู่เลย หรือว่าซิลแอบเอาไปกิน ทำไมซิลทำแบบนี้ แอบหยิบขนมพี่มากินไม่น่ารักเลยนะ
หนูไม่ได้หยิบมานะพี่ดีมให้หนูเองอะ
นี่ซิลจะโกหกอีกเหรอ ถ้าพี่เป็นคนหยิบมาให้อะพี่จะว่าซิลทำไม
หนูก็คิดว่าพี่ดีมเปลี่ยนใจให้หนูกิน
พอแล้วไม่ต้องกินแล้วนะซิลไปแปรงฟันแล้วก็ไปนอนได้แล้ว
<sighs>
อ้าวซิวยายกำลังรออยู่พอดีเลย
มีอะไรอะคะยาย
ยายว่าจะชวนไปวัดน่ะไปกับยายไหม
ไปค่ะยายไปค่ะ
อ้าวแล้วรูปนี้ไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวกระดาษมันจะยับนะไว้บ้านก่อน
ค่ะยาย
ฮัลโหลค่ะยาย ยายพาซิลไปไหนหรือเปล่าคะ พอดีหนูหาซิลไม่เจอเลยอะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ นี่ไงรูปการ์ตูนแคท น่ารักตรงไหนอะน่ากลัวจะตาย
มาแล้ว
เอ้าลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย พี่ไอพี่ดีเห็นลูกที่หนูวาดไหมคะ
พี่ไม่เห็นนะซิลซิลไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันอะ
ก็หนูวางไว้ตรงนี้นี่แล้วมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ใครกันใจร้ายจัง เอาเธอมาทิ้งเนี่ย ฉันอยากให้เธอมีชีวิตขึ้นมาจริงๆจังเลย ฉันจะได้มีเพื่อน
ดีมไปไหนเนี่ยไม่ยอมมากินข้าว
เฮ้ยไอ้ ไอ้ ตื่นไอเป็นไรเนี่ย
ไอตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะ
ใจเย็นก่อนไอตัวอะไร
เขาเจอตัวการ์ตูนแคทอะดีม
เดี๋ยวนะไอการ์ตูนแคทอะไร นี่ก็เป็นไปอีกคนแล้วเหรอเนี่ย
แต่มันมีจริงๆนะดีมเมื่อกี้มันจะมาทำร้ายเขาด้วยอะ
ใจเย็นก่อนไอ นั่ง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 
นั่นไงดีมมันมาแล้ว
การ์ตูนแคท อย่าเข้ามา
อย่าทำอะไรพวกเราเลย
พวกแกทำให้ซิลเสียใจ ฉันจะจัดการคนที่ทำให้ซิลเสียใจ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าทำอะไรเราเลย
หยุดนะ นี่เธอคือการ์ตูนแคทที่ฉันวาดเหรอเนี่ย
ฉันคือการ์ตูนแคทคนที่เธอวาดไงล่ะซิลฉันจะจัดการคนที่ชอบวาดซิลให้เอง
ไม่ได้นะสองคนนี้เป็นพี่สาวของซิล
ไม่ต้องห่วงหรอกซิลฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองเพราะฉันเองก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันเรามาอยู่ด้วยกันแค่สองคนก็พอนะซิลมีแค่เธอคนเดียวที่บอกว่าฉันเป็นแมวน่ารักนอกนั้นก็ไม่มีใครรักฉันเหมือนเธอแล้วซิล
การ์ตูนแคทเธอเหงามากใช่ไหมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยเธอเอง
ช่วยเหรอ
เย้
ทีนี้การ์ตูนแคทเขาก็ไม่เหงาแล้วเนาะมีเพื่อนแล้วอะ
ใช่ค่ะ DING DONG DAD